ไปที่สุรินทร์นะครับ
ค่ะ
มาดูเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นรถแห่
อืม
นะงานบวชทั้งทีรถแห่มาก็ต้องนะครบเลยเรียกว่าเสียงดนตรีที่มันเร่งเร้า
ค่ะ
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรต่างๆครับ
คือรอบนี้นะ อันนี้เดาก่อน ก็อาจจะแบบเบียดกันชนกันไม่พอใจกัน
อ่าอ่า
หรือไม่ก็ออกสเต็ปเท้าไฟและเหยียบเท้ากันหรือเปล่าเดาเดา
อ่ะไปดูภาพดีกว่านะเชิญเลยครับ
เจ้าหน้าที่ครับผมเจ้าหน้าที่ครับผม เจ้าหน้าที่ครับผม
เปิดฉากสาวหมัดกันนะฮะแล้วก็มีเสียงตุ้มต้ามดังขึ้นมาหลายคนก็รีบวิ่งหนีตายกันก่อนเลยเราก็ไม่รู้เนี่ยว่ามันจะเป็นเสียงอะไร
ไม่ใช่ประทัดแน่อะ
สันนิษฐานไว้ก่อน เออปืนนะเอามายิงกันแล้วนะครับแล้วก็บทสนุกกันไปทั้งงานเลย
เออ ค่ะ
อันนี้เป็นงานบวชนะครับในพื้นที่ตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมเขาจัดกันเนี่ยนะครับช่วงเย็นวานนี้ซึ่งในคลิปเนี่ยมันเริ่มต้นจากการตะลุมบอลกันก่อนนะแล้วก็ต่อยกันใส่กันนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องหลายนัด ซึ่งก็เห็นบอกพอปืนมันดังขึ้นเนี่ยสักพักมีคนเห็นวัยรุ่นชาย วิ่งมานะแต่จับที่สะโพกอะไรต่างๆนะนะ
นี่ไง นี่ไง
นี่เหรอ
เออ
ไหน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 
เฮ้ย แล้วเมื่อกี้มีคนเห็นชัดๆเลยนะ ถือปืนด้วยนะ
เออ เออ
ถือปืนอะ
อ่านี่นะแล้วก็เขาได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกยิงนะครับ
เออ ค่ะ
ไปนอนเจ็บเรียกหาหมออยู่ในเต็นท์นะครับปฐมพยาบาลกันก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งในเวลาต่อมาทางตำรวจพร้อมกับทางกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายเป็นนายมงคลนะครับอายุยี่สิบคนเจ็บนะก็เป็นเพื่อนเจ้าภาพนะถูกยิงเข้าที่สะโพกซ้ายเลือดไหลเยอะเลยนี่
โอ้โฮ
นอนคว่ำหน้าเอาไว้ นี่นะฮะแต่ยังมีสติอยู่นะเสียเลือดมากแต่ว่า
ค่ะ
ก็ยังพูดต่อต่อไปเพราะว่าเห็น
ก็ดูเป็นคนพูดเก่ง
นักคงนักข่าว
ก็ดูเป็นคนพูดเก่งอะเออใช
กู้พงกู้ภัยไม่แต่ว่าอาจจะเป็น่เพราะว่าเออเหล้ามันเข้าปากเนี่ยคุณ
เออ ก็ใช่
นะใช่ไหม
โอ้เป็นแผล นี่นะ
เออ
<chuckles> แล้วก็จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพบว่า เอ่อ งานเลี้ยงงานบวชเนี่ย คือเริ่มมาตั้งแต่เที่ยง
ครับ
ทุกคนน่ะก็เป็นไงอ่ะ ก็ดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน เจ้าภาพก็จ้างรถแห่มาใช่ไหม โอ้ยมันก็ยิ่ง ยิ่งสนุกกันไปใหญ่อ่ะ
แล้วมันไปมีเรื่องกันตอนไหนอะ
ก็หลายคนก็อย่างที่ดิฉันแบบคาดเดาไง
เออ
ใช่จริงๆนะคะ ออกสเต็ปเท้าไฟหน้ารถแห่ เมาเต้นอยู่หน้ารถแห่ก็เข้าสู่สำเร็จเป็นยังไง วัยรุ่นสองกลุ่มเหยียบเท้ากัน พอเหยียบเท้ากันแล้วมันยังไง
อ๋อ
มันมีเรื่องกัน ก็ตะลุมบอลกันนะคะ จนนำมาสู่การยิงกัน แล้วจากนั้นเนี่ยความโกลาหลเนี่ยก็เกิดขึ้น คนเจ็บวิ่งไปทาง คนยิงก็หลบหนีไปตามระเบียบไปดูภาพค่ะ
เห็นเพื่อนโดนต่อยโดนอะไรอย่างนี้ก็น่าจะวิ่งไปดูก็ใช่ก็
วิ่งไปช่วยอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ พอเริ่มแบบมันเริ่มใหญ่แล้วก็เลยวิ่งออกมาวิ่งออกมาปุ๊บแล้วกำลังจังหวะที่กำลังวิ่งก็โดนยิงใส่หลังค่ะ
อ๋อเขาชักปืนมายิงใส่หลังเลย
ใช่ค่ะวิ่งหนีแล้วเห็นว่าเขาแบบเรากำลังวิ่งหนีแล้วโดนยิงค่ะ
จากนั้นตำรวจก็รู้ตัวแล้วว่าคนก่อเหตุนะคือใคร ทราบชื่อก็คือนายกิตกร อายุยี่สิบหก
ครับ
ปี เห็นว่าเป็นคนตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทนะ เขาก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น
อ่า
ตำรวจก็ไปปิดล้อมจับกลุ่ม จนเวลาสักสองทุ่มกว่าๆก็จับกลุ่มตัวนายกิตกรมาได้สำเร็จ ก่อนจะไปโรงพัก
นี่นี่นี่ยังไง
แม่คนเป็นแม่รักลูกอะเนาะเอาข้าวเอาน้ำมาให้นายกิตกรกิน
เออ
กลัวว่าลูกจะหิวระหว่างถูกสอบปากคำ
โน
แม่บอกด้วยไหมว่าลูกฉันเป็นคนดี
เออไม่ได้บอกหรอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกเออยิงยิงขนาดนี้ไม่น่าจะดีแล้วแหละ
ไม่ได้บอกอ๋อโอเค ค่ะ
นะสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพเลยว่าก่อเหตุเพียงคนเดียวครับใช้อาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียนอ่าปืนเถื่อนนะครับนะยิงเข้าไปเพราะว่าไม่พอใจที่กลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยเหยียบเท้า
อืม
มาเหยียบเท้าผมขณะเต้นกันหน้ารถแห่อ๋อแล้วก็พอมันทะเลาะวิวาทกันท้าตีท้าต่อยกันเนี่ยผมเนี่ย
ค่ะ
โดนกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยทำร้ายก่อนครับก็เลยต้องเอาปืนออกมายิงว่าอย่างนั้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับแล้วก็พกพาอาวุธปืนเดี๋ยวส่งฝากขังต่อศาลวันจันทร์นี้นะครับส่วนทางผู้บาดเจ็บล่าสุดนะหนุ่มที่นอนนะเอ่อเหมือนพูดเยอะๆน่ะนะ
เออที่พูดพูดเมื่อกี้
เสียเลือดมากแต่ว่าก็พูดมากนั่นนะนะตอนนี้กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้แล้วเพราะว่ากระสุนเนี่ยไม่ได้โดนตำแหน่งสำคัญ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
อ๋ออ่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ